สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นเรื่องของเกณฑ์การหยุดนะครับทำไมเราถึงต้องมาพูดเรื่องเกณฑ์การหยุดนะครับ ก็เพราะว่าระเบียบวิธีเชิงตัวเลขส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการคำนวณซ้ำๆนะครับ ซึ่งเราจะต้องหาทางหยุดการคำนวณให้มัน การจะหยุดการคำนวณให้ได้เนี่ยนะครับ เราก็จะต้องมีการ วัดคุณภาพของผลเฉลยนะครับ ซึ่งวิธีการวัดคุณภาพของผลเฉลยเนี่ยผมก็จะยกมาให้ดูสักสามรูปแบบนะครับ รูปแบบแรกก็คือ ค่าคลาดเคลื่อนสัมบูรณ์นะครับ ค่าคลาดเคลื่อนสัมบูรณ์นี่ก็คือยังไงครับ ก็คือเป็นการคำนวณผลต่างระหว่างผลเฉลยแม่นตรงกับผลเฉลยเชิงตัวเลขนะครับ โดยที่ x star เนี่ยก็คือผลเฉลยแม่นตรง ส่วน x ธรรมดาเนี่ยคือผลเฉลยเชิงตัวเลขนะครับ ตัวพิมพ์เล็กที่พิมพ์เป็นตัวตรงและหนาเนี่ยนะครับ เป็นตัวแทนของเวกเตอร์ สูตรตรงนี้เป็นการคำนวณ ที่เรียกว่าการหา norm two การหา norm two เนี่ยถ้าเขียนเป็นภาษาแบบสเกล่านะครับ ก็เขียนได้แบบนี้นะครับ ก็เป็น summation นะครับ แล้วก็ เอาสมาชิกในเวกเตอร์เนี่ยนะครับมาลบกันตัวต่อตัวนะครับ ยกกำลังสองพอรวมๆกันแล้วก็มาถอด square root มันจริงๆมันก็คือพีทาโกรัสนั่นเองนะครับไอ้ norm two เนี่ยก็คือพีทาโกรัสนั่นแหละนะครับ ก็คือสมาชิก ของเวกเตอร์มีกี่ตัวก็ไม่ไม่รู้ครับ ก็จับคู่กัน จับคู่กันแล้วก็ลบกันนะครับ แล้วก็ยกกำลังสองแล้วก็รวมรวมรวมกันแล้วก็มาถอด square root นะครับ แต่สูตรนี้ก็มีปัญหานะครับ เนื่องจากว่าเราไม่รู้อยู่แล้วนะครับว่าผลเฉลยแม่นตรงคืออะไร เพราะถ้าเรารู้แล้วเนี่ยเราก็ยังไม่ใช้ระเบียบวิธีเชิงตัวเลขนะครับ เพราะฉะนั้นสูตรการคำนวณตรงนี้ก็จะปรับนิดนึงนะครับ ก็คือปรับโดยใช้ การคำนวณที่ใหม่กว่านะครับ ผลการคำนวณที่ใหม่กว่าเนี่ยลบด้วยผลการคำนวณที่เก่ากว่านะครับ โดยที่ x แล้วก็มีตัวดัชนีบนเนี่ยเป็นวงเล็บ k เนี่ยหมายถึงผลเฉลยเชิงตัวเลขที่ได้มาจากการคำนวณในครั้งที่ k อันนี้อยู่ภายใต้สมมติฐานที่ว่าพอคำนวณคำนวณไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับผลเฉลยที่ได้เนี่ยมันจะต้องลู่เข้าสู่ผลเฉลยแม่นตรงนะครับถึงใช้สูตรนี้แทนได้ อันเนี้ยสมเหตุสมผลนะครับ เนื่องจากว่าไม่จำเป็นต้องรู้ผลเฉลยแม่นตรงก็คำนวณไปเรื่อยๆ โดยถือว่าเมื่อคำนวณไปเรื่อยๆเนี่ยไอ้ผลเฉลยสุดท้ายจะต้องลู่เข้าสู่ผลเฉลยแม่นตรงการใช้ค่าคลาดเคลื่อนสัมบูรณ์เนี่ยก็มีจุดอ่อนนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราไม่รู้ขนาดว่าไอ้สมการที่เรากำลังคำนวณเนี่ยมันมีตัวเลขประมาณเท่าไหร่เนี่ยการกำหนดเกณฑ์การหยุดขึ้นมาเนี่ยอาจจะทำให้มันหยุดไม่ได้ก็ได้นะครับ อย่างเช่น อย่างเช่นสมการนั้นเป็นสมการเกี่ยวกับความดันมีหน่วยเป็นปาสคาลนะครับ ซึ่งตัวเลข ความดันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหลักหมื่นหลักแสน แล้วอยู่ๆเรามากำหนด สิบกำลังลบหกเงี้ยนะครับ โอ้โห ไม่รู้คำนวณเมื่อไหร่มันจะหยุดนะครับ มันก็หยุดไม่ได้ หรือว่ามันเป็นตัวเลขน้อยๆอยู่แล้ว แล้วแล้วเราไปกำหนด สิบกำลังลบสี่ นะครับ ซึ่งจริงๆแทนค่าไปครั้งสองครั้งปุ๊บออกเลย เพราะว่ามันมันเป็นไปตามเกณฑ์แล้วจบหยุดการคำนวณอย่างนั้นก็ไม่ได้นะครับ เพราะนั้นเราก็เลยมาถึงการวัดคุณภาพในแบบที่สองนะครับ ก็คือเป็นค่าคลาดเคลื่อนสัมพัทธ์ นะครับค่าคลาดเคลื่อนสัมพัทธ์นี่ก็ดัดแปลงสูตรจากค่าคลาดเคลื่อนสัมบูรณ์นิดนึงก็คือเอาตัวมันเองมาหารนั่นแหละครับซึ่งสูตรนี้เนี่ยก็ก็ผมก็เขียนกระจายให้มานิดนึงก็เป็นพวก square root square root เนี่ยนะครับบางทีดูดูแบบเวกเตอร์แล้วดูไม่รู้เรื่องก็เขียนเป็น square root ให้เห็นซึ่งเราก็มีการดัดแปลงสูตรเหมือนกันเนื่องจากว่าเราไม่รู้ว่าผลเฉลยแม่นตรงคืออะไรก็ดัดแปลงสูตรมานะครับจะบอกว่า relative error เนี่ยเอาอยู่นะครับเอาอยู่แน่นอนยกเว้นกรณีที่คำตอบของเราเนี่ยผลเฉลยเราเนี่ยเป็นศูนย์แต่ในความเป็นจริงเนี่ยปัญหาทางกายภาพปัญหาทางวิศวะเนี่ยเราไม่หาผลลัพธ์เออเราไม่หาผลลัพธ์หรอกครับที่มันเป็นศูนย์ทุกตัวนะครับมันยังไงมันก็ไม่เป็นศูนย์เพราะฉะนั้นใช้ค่าคลาดเคลื่อนสัมพัทธ์เนี่ยน่าจะจัดการได้แล้วก็ยังมีอีกอันนึงก็คือใช้เศษตกค้างสัมพัทธ์นะครับเศษตกค้างสัมพัทธ์ก็มีสูตรอันนี้สำหรับสเกล่านะครับเราใช้เศษตกค้างก็ใช้ตัว r นะใช้ตัว r ในอันนี้ในกรณีที่เป็นสเกล่าเราก็ใช้ r พิมพ์ตัวเอียงปกติ r ในรอบที่ k หารด้วย r ในรอบที่ศูนย์นะครับในกรณีที่มันเป็นสูตรเป็นสเกล่าเนี่ยเราเขียน absolute ธรรมดาได้อันนี้ก็คือสมการเนี่ยเราก็จะเห็นว่าสมการมันก็จะเป็น fx เท่ากับศูนย์เป็นสมการสเกล่าธรรมดา r ศูนย์เนี่ย r ในการคำนวณรอบที่ศูนย์ก็คือเป็นเป็นค่าเดานั่นเองเราต้องลองเดานะครับส่วนใหญ่ส่วนใหญ่การคำนวณหาผลเฉลยเชิงตัวเลขเนี่ยต้องเดาขึ้นมา r ศูนย์นี่ก็คือเป็นการเอา x ค่าเดาเนี่ยเข้าไปแทนค่าหา fx ออกมามันไม่เท่ากับศูนย์หรอกนะครับเพราะเราเดามั่วขึ้นมาเราไม่รู้ล่วงหน้าว่าว่ามันเป็นคำตอบหรือเปล่านะครับมันก็ต้องเหลือตัวเลขตัวหนึ่งซึ่งไม่ใช่ศูนย์ตรงนี้เราจับเป็นตัวหารตลอดเวลาเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเราคำนวณรอบใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมี x ค่าใหม่ๆขึ้นมาเราก็เราก็เอาไปแทนใน f หาค่า fx ออกมาเรื่อยๆก็เป็นเศษตกค้างในรอบที่ k ก็เอามาหารกันทีนี้ถ้าในกรณีที่มันเป็นระบบสมการก็จะเป็นเป็นก็เขียนเป็นเวกเตอร์นะครับก็คือเราก็จะเขียนเป็นสมการเป็นอะไรครับ fx เท่ากับศูนย์ f ก็เป็นเวกเตอร์ x ก็เป็นเวกเตอร์โดยที่มีจำนวนสมาชิกเท่ากันนะครับ x มี n ตัว f ก็ต้องมี n ฟังก์ชันเหมือนกันนะครับแล้วเงี้ยก็จะหาเศษเศษตกค้างเนี่ยก็เป็นเวกเตอร์ r r ตัวเข้มๆตรงๆเนี่ยก็เป็นเวกเตอร์ r แล้วก็หา norm ทูนะครับ norm ทูก็ก็ไม่เขียนสูตรแล้วกันนะครับก็ดูจากข้างบนเอาลอกลายมานะครับเนี่ยอันนี้เราก็เป็นตัวอย่างของการวัดคุณภาพของผลเฉลยนะครับสามรูปแบบจริงๆอาจจะมีรูปแบบอื่นก็ได้แล้วแต่นะครับเอาที่ชอบเลยนะครับแต่ผมว่าใช้แค่ใช้แค่ค่าคลาดเคลื่อนสัมพัทธ์กับเศษตกค้างสัมพัทธ์เนี่ยเอาอยู่ทุกรูปแบบส่วนไอ้สัมบูรณ์เนี่ยผมผมทิ้งไปเลยทีนี้พอเรารู้วิธีการวัดคุณภาพของผลเฉลยแล้วเนี่ยเราถึงมากำหนดเกณฑ์การหยุดนะครับการกำหนดเกณฑ์การหยุดก็จะต้องมีการกำหนดค่าคลาดเคลื่อนยินยอมนะครับไอตัว epsilon t เนี่ย subscript เป็นตัว t เนี่ยนะครับก็กำหนดเป็นตัวเลขขึ้นมาแล้วเงื่อนไขของเราก็คือว่าไอค่าคลาดเคลื่อนเนี่ยนะครับที่เราวัดคุณภาพมาเนี่ยจะเป็นค่าคลาดเคลื่อน หรือเป็นเศษตกค้างเนี่ยนะครับจะต้องมีค่าน้อยกว่าค่าคลาดเคลื่อนยินยอมที่เรายอมให้มันเกิดขึ้นได้ตัว epsilon t เนี่ยก็เป็นค่าคลาดเคลื่อนยินยอมที่เราระบุเอาไว้ในคอร์สนี้เราจะใช้ สิบกำลังลบหก หรือ สิบกำลังลบแปด เท่านั้นนะครับในกรณีที่ต้องการความแม่นยำมากๆอ่าอันนี้ก็เป็นพื้นฐานทั้งหมดสำหรับการที่จะเรียนวิชาระเบียบวิธีเชิงตัวเลขนะครับแบบย่อๆนะครับสำหรับคลิปถัดไปเนี่ยจะเข้าเนื้อหาบทที่สองแล้วนะครับสวัสดีครับ